สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดอย่างเซียนค่ะ
คิดอย่างเซียน
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับบรรดาเหล่าเซียนธุรกิจในเมืองไทยค่ะ ไปดูกันนะคะว่าพวกเขามีวิธีคิดแล้วก็ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จค่ะ
แน่นอนนะคะวันนี้นะคะเราอยู่บริเวณกลางสวนน้ำทีเดียวนะคะน้องอ้อมกับกระแตค่ะเรามีนัดนะคะแขกคนพิเศษนะคะคนสำคัญค่ะเราจะมาพูดคุยกับผู้บริหารนะคะที่บริหารสวนน้ำแห่งนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
สวนสยามทะเลกรุงเทพนั่นเองค่ะความน่าสนใจนะคะของสวนสยามคืออะไรนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะคิดอย่างเซียนในวันนี้นะคะเราจะมาเปิดมุมมองกระเทาะแนวความคิดของเซียนธุรกิจนะคะในการบริหารงานสวนสนุกค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของสวนสนุกนะคะแน่นอนค่ะว่าใครหลายคนคงจะต้องคิดถึงสวนสยามและในวันนี้ค่ะคิดอย่างเซียนนะคะเรามีนัดพูดคุยค่ะกับทางด้านประธานกรรมการบริหารสยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพคุณสิทธิศักดิ์ เหลืองอมรเลิศค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณสิทธิศักดิ์นับว่าเป็นเจน2ที่มารับงานบริหารต่อจากคุณพ่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถ้ามารับแบบเต็มตัวนี่ประมาณสักกี่ปีแล้วคะ
จริงๆแล้วผมเริ่มทำงานตั้งแต่ผมอยู่ม.6
อ๋อม .6 เลยเหรอคะ
นะครับม .6 ครับก็เข้ามาเป็นพนักงานให้ข้อมูลลูกค้าทั่วไปเหมือนกับที่เป็นเด็กฝึกงานนะครับผมก็ช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เข้ามาทำงานเต็มตัวเลยก็อยู่ประมาณตอนนั้นรู้สึกจะอยู่ปี2
ค่ะ
นะครับแล้วก็เริ่มมาทำงานเริ่มมีเงินเดือนตอนนั้นว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็มาทำงานทีนี้พอที่จริงๆคือถ้าทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าทำงานด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าคุณพ่อก็ยังที่ปรึกษาอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ทำงานเป็นธุรกิจครอบครัวครับผมก็ช่วยๆกันทำทั้งน้องแล้วก็มีน้องชายน้องสาวอีก2คนช่วยกันทำด้วย
ค่ะถ้าย้อนกลับไปคุณพ่อเคยบอกไหมคะว่าทำไมคุณพ่อถึงตัดสินใจมาดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของสวนสนุก
ครับ ก็อันนี้หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วครับเพราะหนังสือก็ออกสัมภาษณ์หลายหลายเล่มนะครับเพราะว่าบอกว่าแกไปเด็กๆคือแกไปบนด้อยแกบอกเด็กๆเนี่ยเป็นด้อยแกยากจนแกก็ไม่ได้เล่นเครื่องเล่นไม่ได้เล่นสวนสนุกเวลามีโอกาสแกไปเมืองนอกได้ไปดิสนีย์แลนด์ครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แกก็อยากให้คนไทยอยากให้เด็กไทยมีโอกาสได้เล่นเครื่องเล่นดีๆอย่างนี้บ้างนะครับพอแกมีโอกาสสร้างแกก็เลยตัดสินใจว่าสร้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับทั้งที่ตอนนั้นตอนที่ก่อสร้างเนี่ย มีนักวิชาการนะครับหลายคนรวมทั้งแบงก์บอกเฮ้ยสร้างไงก็ขาดทุน
อืม
อืม
ต้องคนที่สร้างได้แกบอกว่ามีอยู่3ประเภท1 คือรัฐบาล
ค่ะ อืม
นะครับ2คือ คนที่รวยมากจนไม่รู้เงินทำอะไรมาทำลงทุนนะครับ
ค่ะ
และ3คือคนบ้า
อืม
แกบอกว่าของแกเนี่ยไม่ได้แกไม่ได้เป็นรัฐบาลแกก็ไม่ใช่คนรวยแกเป็นคนที่บ้า
ค่ะ <laughs> เหลือ point สุดท้าย
ข้อสุดท้ายแกบอกแกเป็นคนที่บ้าเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
ลงทุนนี้จริงใช้เวลาอย่างน้อย20ปีขึ้นไปในการคืนทุนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตอนที่เราทำครั้งแรกนี่คือสวนน้ำอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสภาพแวดล้อมของสมัย30ปีแล้วน้ำคลองยังว่ายได้อยู่
อืม
อาใช่
นะครับแต่แกเป็นคนมองว่าอนาคตยังไงต้องเน่าต้องเสียในกรุงเทพต้องไม่มีการว่ายน้ำในคลองได้ นะครับแกก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเราเปิดสวนน้ำดีกว่านะครับ
ค่ะ
ย่อสเกลมาตอนแรกจะทำแบบนิวซีแลนด์ไปดูแล้วไม่ไหวก็ย่อสเกลเลียนแบบของญี่ปุ่นมาคือทำทะเลเทียมขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะครับ
ต้องบอกว่าสวนน้ำนี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ถ้าพูดถึงสวนสยามทะเลกรุงเทพใครๆก็นึกถึงสวนน้ำ
ค่ะ
ใช่ครับ
หลายคนที่ใส่ชุดว่ายน้ำมีคุณพ่อคุณแม่เดินมา
เออ
สมัยนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบสวนน้ำกับสมัยคุณพ่อกับสวนน้ำในสมัยของคุณสิทธิศักดิ์เปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนไหมคะ
ในตัวสวนน้ำของเราเองจริงๆแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับเพราะว่าเรายังใช้ยึดธีมเดิมแล้วก็รูปแบบของการ
ค่ะ
ทำสวนน้ำแบบเดิมอยู่
ค่ะ
แต่สิ่งที่ได้มาตอนนี้ก็คือว่าของเราได้ เขาเรียกว่า Guinness World Record
อืม
นะครับเมื่อ4ปีที่แล้วนะครับได้มี
ค่ะ
หนังสือเชิญจากสมาคมสวนน้ำโลกนะครับว่าให้เราอ่ะเพราะเราเป็นสมาชิกของสมาคมสวนน้ำอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเขาส่งว่าให้ส่งแปดแปลนของทะเลสวนสยามไปซิเพราะว่าเขาจะจัดลำดับทะเลเทียมของ
ค่ะ อืม
โดย Guinness World ว่าอันไหนของเราเป็นยังไงบ้างแล้วก็ส่งไปนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้หรอกครับ ก็คิดว่าคงเป็นพวกอเมริกาหรือจีนได้ปรากฏว่าเราได้ครับ
ค่ะ อืม
ของเรานี่ 60,000 กว่าตา
เขามีเกณฑ์อะไรอะคะ
รางเมตร เอาพื้นที่ครับพื้นที่ใน
อ๋อ
เราเน้นขนาดใหญ่
การ ขนาดใหญ่ครับเราได้ใหญ่ที่สุด
ค่ะ อืม
มาครับอันที่2จะเป็นของจีน
ค่ะ
อืม
ห่างกับเราอยู่ประมาณ 2-3 หมื่นตารางเมตรของเรานี่ใหญ่ใหญ่มาก
ค่ะพูดถึงการเริ่มต้นมาทำเป็นสวนน้ำเนี่ยก็อย่างที่คุณศรีศักดิ์บอกว่าคลองก็ยังว่ายได้
ครับ
ค่ะ
การที่จะมาทำธุรกิจนี้แล้วก็ทำให้คนยอมรับเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยเริ่มต้นมายากไหมคะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่กว่าแหมคนจะยอมรับได้
ปัญหาแรกๆของเราเลยที่อยู่ในสวนน้ำเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือการใส่ชุดว่ายน้ำครับ
ใส่ชุดว่ายน้ำ
ใช่ครับเพราะคนไทยว่ายน้ำไม่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำ
อา
ไม่ถนัดเลยใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นลง
ไม่ถนัดเลย
แล้วคน
ใช่
ได้เลย
ไทยขี้อายด้วยค่ะ
ครับสมัยนั้นไม่ได้เลยครับแต่ว่าเราก็ถือว่าเรายึดตาม
<laughs>
standard ของต่างประเทศต้องชุดว่ายน้ำ
อืม
standard เท่านั้นก็คือกางเกงว่ายน้ำที่เป็นรูปของเหมือนแข่งโอลิมปิกอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชุดว่ายน้ำอย่างเดียวงั้นคนมาจะนุ่งกระโจมอกจะใส่ผ้าขนหนูจะนุ่งกางเกงขาสั้นลงไม่ให้ลงเลย
ลงไม่ได้
ก็เป็นปัญหาด้วย
ครับมันเป็นปัญหาเรื่องของระบบกรองน้ำเรื่องของเวลาว่ายน้ำเนื่องจาก ชุดมันไม่เหมาะสมทำให้เกิดจมน้ำการเข้าไปช่วยเหลืออันตรายพวกนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้อง ต้อง strict เรื่องนี้ไปนะครับแรกๆลูกค้ามาก็บ่น
อืม
สมัยก่อนก่อนหน้านั้นเปิดใหม่ๆเลยก่อนเข้าสวนสยามต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วย
อืม
ต้องมีบ่อล้างเท้าเข้ามาก่อนแล้วก็ใส่รองเท้าต้องเป็นรองเท้าที่เราเตรียมให้ด้วยรองเท้าข้างนอกใส่ไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับพอทำไปทำมาคนเริ่มบ่นก็ตัดสินใจเรื่องยกเลิกเรื่องการเปลี่ยนรองเท้าใส่รองเท้าธรรมดาเข้าไปได้
ค่ะ
ก็เดินมาเข้ามาได้เลยแต่ว่าเรื่องของการใส่ชุดว่ายน้ำต้องทำอยู่เป็นมาตรฐานสากล
ครับผม ยังต้องทำอยู่ครับเพราะมัน ใช่ครับผม
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคือเรามองในสวนน้ำแล้วทุกวันนี้ก็ยังได้รับความนิยม
ครับผม
อย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วในส่วนของเครื่องเล่นต่างๆล่ะคะสมัยนี้เครื่องเล่นถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนี่แตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
โอ้สมัยก่อนจริงๆเครื่องเล่นสวนสยามสมัยก่อนต้องถือว่าของแถม
ของแถม
อืม
ของแถม
เราเน้นสวนน้ำเลย
เราเล่นสวนน้ำเลยครับคือพื้นที่เราเยอะ
ค่ะ
สมัยนั้นผู้ทำอะไรก็เอาเครื่องเล่นไปเช่าเครื่องเล่นของญี่ปุ่นมานะครับแล้วก็มาตั้ง
ค่ะ
นะครับพอตั้งไปตั้งมาญี่ปุ่นเขาบอกว่าไม่คืนทุนสักทียกให้สวนสยามแล้วกันขายต่อราคา
ค่ะ
ถูกๆมาแล้วก็ซื้อมาตั้งไว้ให้คือสวนสนุกของสยามสมัยก่อนถ้าเกิดต้องลองไปดูเขาจะบอกมันเน่า มันเก่ามันบริการไม่ดีมันแย่อะไรพวกนั้นหมดแต่ก็ยอมรับว่าเราตอนนั้นจริงๆเลยเราก็ ไม่มีประสบการณ์เรื่องของการทำสวนสนุกด้วยเพราะเราเน้นทางสวนน้ำเป็นหลักซะมากกว่านะครับสวนสนุกเลยคือเป็นของแถมให้พื้นที่มันดูเต็ม
ค่ะ
ดูมีสีสันมากขึ้น
ดูมีสีสันมากขึ้นประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
พอเราผ่านวิกฤตการณ์ไอ้เขาเรียกตอนพลิกไอ้ที่ต้มยำกุ้งแตกไอ้นะฮะ
ค่ะ
40
40 นะครับผมเราก็มีโอกาสได้คุยกับแบงค์เรื่องของการรีไฟแนนซ์
ค่ะ
นะครับแบงก์กรุงเทพก็จบด้วยการ ไปรีไฟแนนซ์กับทางแบงก์ไทยธนาคารสมัยนั้นนะครับตอนนี้เป็น
ค่ะ
CIMB นะครับก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็คุณพ่อบังเอิญไป
ค่ะ
ดูติดต่อกับทางบรูไนไว้นะครับไปดูเครื่องเล่นที่บรูไนเขาขายมือสองนะครับเป็นเครื่องเล่นของทางราชวงศ์บรูไนเขาทำไว้เล่นเอง
ค่ะ
เขาทำไว้เล่นเอง
ค่ะ
ครับพอนี้พอลูกชายเขาโตมาแล้วเขาก็เลย
เอามาให้เรา
เอามาขาย ว่าเขาอยากพัฒนาที่อื่นมากกว่าก็เล่นเห็นในตัวใหม่เนี่ยของราชวงศ์หมดเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ของบรูไนเขาซื้อมาเล่นของเขา
นี่ต้องถือว่าเป็นโอกาสอันดีของคนไทยด้วยนะคะได้เล่น
ค่ะ
ครับ
เครื่องเล่นของราชวงศ์บรูไน
ได้อานิสงส์ด้วย
ใช่ใช่ในราคาพิเศษเลยครับแล้วก็เลยเหมาไปทั้งสวนเขาเลยครับ
ค่ะ
ตอนนี้เครื่องเล่นในสวนสยามนี่มีอยู่กี่เครื่องคะ
36 เครื่องครับ
ค่ะ
36 เครื่อง
ครับแล้วยังติดตั้งไม่เสร็จอีก3 เครื่อง
อืม
นะครับที่ตั้งเห็นอยู่ข้างหน้าที่มีกองกองอยู่เราจะต้องเล่นให้เสร็จภายในปีนี้ครับผม
ค่ะ คุณสิทธิศักดิ์ก็ช่วยงานคุณพ่อแบบว่าตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เรียนมาทำงานควบคู่มากับคุณพ่อได้เรียนรู้อะไรจากคุณพ่อบ้างไหมอะคะ
ครับ สิ่งที่เรียนรู้จริงๆจากเรื่องของการทำงานที่ประสบการณ์โดยตรงคุณพ่อเลยคือเรื่องของการทำงานต้องมีความจริงใจครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงใจแล้วก็จริงจังกับงานอย่าทำแบบหล่อแหละ
ค่ะ
คือผมเข้ามาตั้งแต่ผมยังเด็กพวกที่ทำงานกับผมก็เป็นรุ่นเรียกว่าเป็นพี่เป็นลุงกันอะไรเงี้ยครับเวลาประชุมกันบางทีผมก็ยังติดนิสัยเด็กๆอยู่ตอนนั้นที่เข้ามาใหม่ๆก็ยังพูดแบบ เป็นเด็กพูดล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
แต่แกบอกเฮ้ยไม่ได้นะถึงแม้เราจะเป็นเด็กอยู่แต่ว่าตำแหน่งที่เราเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกเป็นผู้อาวุโสเป็นผู้มี power อ่ะคุณไปพูดล้อเล่นกับเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันไม่เหมาะสม ต้องวางตัวให้เหมาะสมเลยว่าเป็นเด็กกว่าก็จริงแต่ตำแหน่งคุณไม่ใช่เด็กประมาณนั้นนะครับผม
ค่ะ
ค่ะเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของบุคลิก
ใช่ปรับปรุงตัวใช่ครับ
แล้วพนักงานสวนสยามนี่สวนสยามมีมาตอนนี้กี่ปีแล้วคะ
35 ปีแล้วครับ35 6 36
35 ปี
และแน่นอนว่าอายุงานของพนักงานสวนสยามก็ต้องหลายสิบปีด้วยแต่ละคนเรามีการบริหารจัดการเรื่องของบุคลากรยังไงคะ
ถูกครับถูกครับ ก็ตอนนี้จริงๆแล้วเราก็ให้ทำงานคือสวนสยามที่ผ่านมาแทบจะไม่เคยไล่ใครออกเลย
ค่ะ
อืม
พูดจริงๆนอกจากจะโดนเรื่องทุจริตแล้วพวกนี้ถึงจะไล่ออก
ค่ะ
อืม
นะครับส่วนใหญ่เขาก็ทำงานสวนสยามแล้วก็ไปเติบโตดีที่อื่นหมด
ค่ะ อืม
อยู่สวนสยาม 2-3 ปีไปทำงานที่อื่นบอกไปจากสวนสยามเขาก็รับ
ค่ะ
ครับตำแหน่งก็ใหญ่โตขึ้นไป
อืม
นะครับก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราคุณพ่อเองก็มานั่งเคยตัดพ้อเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม คนดีๆเราออกไปหมด
ปั้นคนมาแล้วคนออกหมด
ใช่แต่เราก็ต้องยอมรับฐานะการเงินเราไม่ดีนะครับเราไม่
ค่ะ
ค่ะ
สามารถจะเอา เงินมาจ่ายให้กับคนที่เขามีความสามารถสูงๆได้นะครับเราก็ต้องยอมรับสภาพโอเคงั้นก็ต้องปั้นสตาร์ไปเรื่อยๆเขาออกไปเติบโตที่อื่นถือว่าก็ดีถือว่าเขาได้เรียนรู้จากเราเขาไปเติบโตที่อื่นก็ถือว่าเป็น
ค่ะ
เขาก็ไปช่วยโปรโมทอะว่าเขาไปจากสวนสยามนะเขาได้ตำแหน่งนี้เพราะสวนสยามอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่า
ค่ะ
เป็นสิ่งดี
สวนสยามก็มีชื่อนะคะ
ครับ
คือไปนี่ไม่ใช่ว่าไปจากที่ไม่มีชื่ออ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม ตั้งแต่เปิดสวนสยามมาเราใช้เวลานานเท่าไหร่คะถึงทำให้คนเนี่ยยอมรับว่าสวนสยามเป็นทะเลกรุงเทพได้
ค่ะ
โอ้10จริงๆก็เปิดมาก็ยอมรับแล้วครับเพราะว่า
อ๋อยอมรับเลย
สมัยนั้นมันเป็น
ไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำนะครับ
อ่าใช่
ค่ะ
คุณพ่อสร้างขึ้นมาทีมไอ้สโลแกนสวนสยามกรุงเทพนี่ก็ถือว่าติดปากคนตั้งแต่สมัยตอนที่เปิดสวนน้ำเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ อืมแล้วทำไงให้สวนสยามอยู่ในความทรงจำแล้วก็ครองใจคนยังมาเที่ยวถ้านึกถึงสวนน้ำอยากจะเที่ยวสวนสนุกต้องนึกถึงสวนสยามอะคะ
จริงๆแล้วมันเรื่องของการเดี๋ยวผมบอกครับเรื่องการจริงใจกับลูกค้ามากกว่านะครับของเราก็ต้องบอกตรงว่าเราเปิดมา30กว่าปีนะครับมีปัญหาเราก็ให้ความจริงใจกับลูกค้าเสมอนะครับมีปัญหาคือเราไม่เคยหลบเลี่ยงปัญหาเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่เราก็
ค่ะ ค่ะ
อาศัยคือว่ารักษาชื่อเสียงโดยการที่โอเคเราผิดก็ยอมรับผิด
ค่ะ
นะครับไม่มีการปิดขาวไม่มีอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดอ้อมถามว่าจุดเด่นที่สำคัญของสวนสยามทะเลกรุงเทพเมื่อเปรียบเทียบกับสวนสนุกที่อื่นๆแล้วจุดเด่นของเราคืออะไร
ณตอนนี้ของเราคือเป็นสวนสนุกครบวงจรนะครับ
ครบวงจร
คุณสามารถมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เด็กเล็กๆ
ทารกเด็กเล็กได้เลยจนถึงวัยรุ่นหรือคนแก่ก็มาได้
ค่ะ
อืม
เป็นที่เดียวในประเทศไทยก็ได้ว่าได้คุณสามารถใช้ความสนุกได้ทั้งครอบครัวนะครับเช่นถ้าคุณมีเด็กเล็กมาเราก็มีโซนสำหรับเด็กเล็กสวนน้ำให้เด็กเล็กเล่น
ค่ะ
วัยรุ่นมาเราก็มีธีมให้วัยรุ่นเล่นได้เครื่องเล่นที่เขาต้องการอยากเล่นได้คนแก่มาทำก็มาเดินเล่นมาพักผ่อนมาเหมือนมาเดินสาธารณะครับก็มาเดินออกกำลังกายไป
อืม
นะครับก็พ่อแม่ไม่รู้ทำอะไรก็มานั่งนอนทะเล นะครับบรรยากาศก็เหมือนกับบางแสนพัทยาเพราะว่าของเราไม่ห้ามอาหารเข้ามา
อืม
ลูกค้าสามารถเอาส้มตำเอาครกมาปิกนิกเอาได้อาหารจากข้างนอกก็มากินข้างในได้
มาปิกนิกกันได้ ค่ะ อืม
นะครับ
พูดถึงเรื่องของปัญหาแน่นอนต้องเจอปัญหามีหลากหลายมากมายปัญหาที่เจอหนักๆสุดคืออะไรคะ
ก็ที่ผ่านมาก็เจอเรื่องอุบัติเหตุที่เป็น
ค่ะ
เป็นข่าวโด่งดังเมื่อปี 2550
ข่าวนะครับ ครับใช่ครับผมซึ่งตรงนั้นก็อย่างที่บอกก็ทำให้ของเรากำลัง
ค่ะ
จะเปลี่ยนลุคพอดีนะครับก็ไปกระเทือนกับรายได้ของเราแล้วก็ชื่อเสียงเราค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่อันนั้นก็ต้องยอมรับเป็นการผิดพลาดจริงๆนะครับเนื่องจากเครื่องเล่นตัวนั้นมันเป็นระบบเก่า
อืม
ระบบความรักษาเขาเรียกอะไรระบบมาตรฐานของ safety ของเครื่องเล่นมันก็เป็นระบบที่ใช้เขาเรียกกึ่งอัตโนมัตินะครับก็คือต้องใช้คนประกอบ
ค่ะ
คือยังไม่คอมพิวเตอร์ทั้งหมด
ด้วย ใช่คนประกอบด้วยนะครับทีนี้ก็อย่างที่บอกพอถึงเวลาปัญหาคือเนื่องจากคนเราวันนั้นคนเยอะมัน
ค่ะ
ค่ะ
ล้านะครับก็เลยผิดพลาดขึ้นมาก็เลยเกิดเหตุขึ้นมาที่ไม่คาดฝันขึ้นมา
อืม อืม
และปัจจุบันนี้เรามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเพิ่มความเชื่อมั่นตรงนี้ยังไงคะ
อ๋อแน่นอนครับเครื่องเล่นทุกตัวนี้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับแล้วก็มีทีมวิศวะจากทีมเขาเรียกหัวหน้า
ค่ะ
maintenance จากต่างชาติจากโรงงานผู้ผลิตมาตรวจสอบ
ค่ะ อืม
ล่าสุดก็เพิ่งกลับไปเมื่อเดือนเนี่ยเพิ่งล่าสุดเพิ่งเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์เขาก็มาตรวจสอบให้
ค่ะจากการเจอ
นะครับ
ค่ะ
อุบัติเหตุเนี่ยเลยมีข่าวคราวว่าเอ้ยเราจะขายกิจการตอนนั้นเนี่ยคนที่บริหารงานเนี่ยรู้สึกท้อไหมคะหรือว่าไม่อยากทำแล้วมีบ้างไหมคะ
อา
คือตอนนั้นคุณพ่อแกบอกจริงแกท้อนะครับ
ท้อค่ะ
ค่ะ
ตัวคุณพ่อเองแกท้อแกบอกว่าแบบทำมาดีทุกอย่างพอเกิดผิดพลาดแล้วก็เกิดคือเขาเรียกไง
ค่ะ
คือเหมือนกับสื่อจะมาลงซ้ำนะครับไม่ให้โอกาสแกแก้ตัวไม่ให้โอกาสได้พัฒนาซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดตรงนี้อยู่แล้วนะครับลงข่าวรุนแรงมากตอนนั้นนะครับก็เลยพ่อก็เลยท้อและตัดสินใจประกาศขายไปใน
ค่ะ
อืมใช่
ค่ะ
ตอนนั้น
ค่ะ
นะครับทางผมคุณพ่อก็มาถามว่าเอาไงขายไหมบอกถ้าเกิดเป็นของพ่ออ่ะ ของคุณพ่อถ้าคุณพ่อไม่ไหวก็จะขายก็ตามใจคุณพ่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมแต่จริงๆทางผมก็บอกคุณพ่อแต่จริงผมไม่อยากขายนะคุยกับน้องแล้วไม่อยากขายอยากจะทำให้สวนสยามอยู่ต่อไปแต่ถ้าเราคิดว่าคือถ้าเกิดอย่างนี้คือคนไม่มีความเชื่อถือแล้วครับเราทำไปก็ไม่มีความน่าเชื่อถือให้คนอื่นที่เขามีศักยภาพสูงกว่าเรามาทำหรือคุณพ่อมองอย่างนี้คือยังไงก็ทำสวนคือขายในขายสวนสนุก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ขายที่ไปทำจัดสรรทางอื่นเราขายสวนสนุกไปเลยแล้วคนที่มาทำคือก็ต้องทำสวนสนุกต่อไป
อืม
ซึ่ง
คือสวนสนุกสวนสยามยังมีต่อไปแต่ว่าเปลี่ยน
ต้องมีต่อไปแต่เปลี่ยนมือ
คนอื่นมาบริหารแทน
จากตระกูลเหลืองมาเลิศเป็นตระกูลอื่นหรือเป็นต่าง
ค่ะ
ค่ะ
ชาติที่เข้ามาบริหารแทนซึ่งตอนนี้กลายเป็นข้อแม้เป็น commitment ต้องคุยกับทางเจ้าของว่า you จะเปลี่ยนก็ได้นะแต่อย่างน้อยขออีกสัก10 ปี you ถึงจะเปลี่ยนไปตอนที่จะซื้อไปอะไรเงี้ยตอนที่คุยกัน
ค่ะ และอะไรที่ทำให้คุณพ่อเดินหน้าต่อแล้วก็บริหารงานต่อคะ
ก็ประชาชนเนี่ยแหละครับเพราะว่าเขาก็กลับมาเราก็คือ
ค่ะ
panic ประมาณเดือน2 เดือนนะครับหลังจากนั้นมาก็กลับคืนสู่ภาพความปกติประชาชนก็ยังให้ความเชื่อถือสวนสยามอยู่ก็กลับมาใช้งานใช้บริการเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบกับต่างชาติเข้ามาใช้ด้วย
ค่ะ อืม
เรามีทัวร์ต่างชาติลงเยอะขึ้นอย่างเงี้ยครับก็เลยพ่อความเชื่อมั่นอย่างน้อยเขายังเชื่อถือเราอยู่นะ มันไม่ได้ว่าเป็น เหมือนกับว่าเราบริหารไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ค่ะ
คือเหมือนกับว่าประชาชนก็ให้โอกาสกลับมาใช้บริการไม่ได้แบบว่าพอมีข่าวแล้วหายไปเลยก็กลับมาก็เลยตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อ
ใช่ใช่ครับ หายไปเลยใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะทีนี้ทางด้านของคุณสิทธิศักดิ์เองกลับมาในส่วนของการดูแลคือถือว่าช่วยงานมาตั้งแต่เด็กๆแล้วจนตอนนี้เต็มตัวแล้ว
ครับ ครับ ครับผม
เรื่องของการโปรโมทกลยุทธ์ต่างๆเราปรับเปลี่ยนอะไรต่างจากสมัยคุณพ่อเยอะไหมคะ
ของคุณพ่อพูดจริงๆคือเราเล่นเป็นเขาเรียกเป็นจังหวะเขาเรียกไง ทำตามจังหวะโอกาสตามสภาพเงิน
ตาม
ที่
ค่ะ
สถานภาพเงิน
เรามีตามสภาพเงินที่เรามีมากกว่าแต่ปัจจุบันนี้เราเริ่มในการวางแผนการตลาดที่ดีขึ้นนะครับเพราะเนื่องจากเราได้มีคืออย่างบอกตอนนี้ภาวะการเงินเราดีขึ้นนะครับเราก็มีโอกาสได้
ค่ะ
ปรับอัตราเงินเดือนของพนักงานให้เทียบเท่ากับสู้กับตลาดข้างนอกได้
อืม
นะครับเราก็จะมีคนเก่งมีพนักงานที่ดี
พนักงานก็จะไม่ไหลออกมา
ก็ยังอยู่กับเราอยู่แล้วก็ได้รับคนพนักงานทีมใหม่เข้ามาร่วมด้วยนะครับทีมการตลาดก็จะแข็งขึ้นนะครับมีการจัดทำโปรโมชั่นมีการวางแผนมีการทำหลายๆอย่างที่ดีขึ้นมาครับผมมีการวางแผนล่วงหน้าว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อืม
สมัยก่อนอยากจะจัดคอนเสิร์ตทีก็ดูก่อนอะลอยกระทงปีนี้มีตังค์เท่าไหร่วะมี เก็บเงินไม่ได้เยอะอ่ะเชิญลูกทุ่งลูกพุ่มพวงมาล้านหนึ่งโอเค
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดปีนี้เงินน้อยเอาเหลือแค่หมอลำพอแล้วกัน
ค่ะ
อะไรประมาณนั้นสมัยก่อนใช้วิธีนี้ครับ
แต่เดี๋ยวนี้คือต้องมีการวางแผนคือเราเตรียมเลยว่าพอถึงใกล้เทศกาลนี้เราต้องมีกิจกรรมอะไรบ้าง
วางแผนแล้วครับ ใช่ครับผมจะมีการกิจกรรมนี้จะมีโปรโมชั่นยังไงกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาจะต้อง เป็นใคร
อืมคือเราก็
นะครับ
ค่ะ
เจาะจงตั้งเป้ามากขึ้นมีความชัดเจนมากขึ้น
ใช่ชัดเจนมากขึ้นสมัยก่อนนี่ไม่มีตังค์แค่นี้ใครจะมาไม่รู้ฉันเอาตรงนี้ไว้ก่อน
ค่ะ
<chuckles> ค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มีสวนสยามมีสวนสนุกมากกว่าสวนสยามเริ่มมีคู่แข่งเริ่มเยอะขึ้นตอนนี้มีความกังวลไหมอะคะ
อ่า
อ๋อไม่มีแหละครับจริงๆพวกนี้ยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับ
ค่ะ อืม
เหตุผลเพราะคนไทยขี้เบื่อ
อา
อืม
คุณมีคือเวลาเที่ยวเหมือนห้างครับคุณเดินโลตัสบ่อยๆคุณก็ต้องไปเซ็นทรัลบ้าง
ค่ะ อืม
เหมือนกันคุณมาสวนสยามบ่อยๆคุณเบื่อคุณก็ต้องไปเที่ยวดรีมเวิลด์ไปเที่ยวที่อื่นบ้างเราเรียกว่าคู่แข่งเรียกเป็นคู่ค้า
ค่ะ
แล้วทีนี้เรามีสมาคมสวนสนุกอยู่ทุกคนที่เข้ามาก็จะเป็นอยู่ในสมาคมสวนสนุกของเรามีปัญหาก็จะแลกเปลี่ยนกันเราก็จะมีไอเดียในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางนี้มากกว่าครับ
ค่ะ
อืมแล้วสวนสยามมีวิธีการจัดการยังไงสำหรับคนขี้เบื่อ
ค่ะ
<chuckles>
ก็อย่างที่บอกเราก็พยายามคือหนึ่งเราพยายามจะเปลี่ยนธีมในการทำกิจกรรมเป็น
เนี่ย อืม
season season ไปเรื่อยๆไม่ให้ซ้ำกันนะครับแล้วก็ให้ผมคุยกับการตลาดว่าพยายามเปลี่ยนรูปแบบของกิจกรรมอย่าให้ซ้ำกันเช่นถ้าคุณคอนเสิร์ตแล้วอย่าคอนเสิร์ตทั้งปี
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณเปลี่ยนคอนเสิร์ตแล้วอาจจะเอาลิเกมาเอาใจคน
มีลูกเล่นอะไรใหม่ๆมาบ้าง
ใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ยเอาพื้นเมืองมาบ้างเอาต่างชาติมาบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้คนมาเที่ยวรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนใหม่แปลกใหม่อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อย่างช่วงใกล้ๆที่จะถึงนี้นี่จะมีตัวคอนเทนต์อะไรหรือว่ามีคอนเซปต์อะไรจะจัดไหมคะ
ก็ตัว Big Holiday ของเราล่าสุดตัวที่ถึงนี่คือ Big Holiday เนี่ยครับผม
ค่ะ
เราเปิดวันที่ 9 มีนาคมถึง 12 พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
Big Holiday ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษเราจะฉลอง Guinness World Record 4 ปีที่ยังไม่มีใคร unbreakable เราได้
ยังไม่มีใครทำลาย
4ปีแล้วเหรอคะ
สถิติเราได้ 4 ปีนะครับผม
สถิติของเราได้ ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นเดี๋ยวราคาจำไม่ได้ละ500 บาทนะคุณนุ้ย500 บาทนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ก็อันนี้เป็นส่วนลด
ส่วนลดคือเป็นจากราคา900เหลือ500
ใช่ไหมคะ
บาท
ก็ถือได้ว่าเป็น Big Holiday
ครับ
จัดเพราะว่ายังไม่มีใครทำลายสถิติของเราได้
ใช่ครับผม
ในอนาคตที่จะขยายในส่วนของสวนน้ำเพิ่มไหมคะ
มีแผนอยู่แล้วครับ จริงๆเราซื้อที่เตรียมไว้แล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาเน้นเรื่องสวนสนุกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการขยายสวนน้ำเพิ่มเติมขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะจัดโซนสวนน้ำใหม่เป็นกำลัง จริงๆแบบมันทำไม่นานแล้วเราว่าจะปรับ
ค่ะ
ตอนเราเน้น teenager เป็นพวกเอาเครื่องเล่นแบบสไลเดอร์แบบที่สูงๆแรงๆให้เจาะกลุ่มวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อืมสวนสยามก็ผ่านวิกฤตอะไรมาเยอะแยะมากมายทุกวันนี้เนี่ยยังเจอปัญหาอะไรที่เราต้องรู้สึกหนักใจหรือว่าต้องตระหนักบ้างไหมอะคะ
อ๋ออันนี้ปัญหาหลักๆในเรื่องแนวทางของการบริหารบุคคล นะครับเนื่องจากกลุ่มลูกค้าเราเปลี่ยนสมัยก่อนกลุ่มลูกค้าเราพูดง่ายๆคือระดับ
อืม ค่ะ
รากหญ้าว่างั้นเถอะมาเที่ยวก็กินอะไรก็ได้สบายๆ
ค่ะ อืม
พอเราปรับราคาเราเปลี่ยนเครื่องเล่นใหม่ปุ๊บลูกค้าเริ่มมี power เริ่มมีกำลังเงินซื้อเริ่ม
ค่ะ
เข้ามาพอเข้ามาถึงปุ๊บงานบริการของเราไม่พอแล้ว ที่เมื่อก่อนไม่เคยลูกค้าว่าเรื่องพนักงานเราหน้าตาบึ้งตึงหน้าตาไม่ยิ้มแย้มเดี๋ยวนี้เริ่มมีแล้ว
อืม
พนักงานบริการไม่ดีไม่ยิ้มแย้มไม่พูดจาไม่ทักทายเอาเราไปเปรียบเทียบกับที่ฮ่องกงไปเปรียบเทียบกับ ที่ของดิสนีย์แลนด์ว่าทำไมของเขา กระตือรือร้นกว่านี้นะของเราพนักงานเรามาปุ๊บทำหน้าเฉยๆ คือ
ใช้การบริการไม่ได้นะอา
เรา ใช่คือประมาณนั้นคืองานบริการไม่เทียบกับของที่เขามองสวนสยามแล้วเขาไปเทียบกับอินเตอร์แล้วครับเขาไม่ได้
ค่ะ
แน่นอนเดี๋ยวนี้มีการมันคือในเมื่อมันมีหลายเจ้ามันก็ต้องมีการเปรียบเทียบตามมา
มอง ครับ ใช่คือเขาไม่ได้มองในประเทศแล้วเขามองสวนสยามเทียบกับต่างประเทศแล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือเราต้องปรับตอนนี้ก็คืออบรมพนักงานปรับปรุงพนักงานขึ้นเริ่มใหม่นะครับเริ่มมีการเอาคนต่างชาติเข้ามาเป็นพนักงานเราเพราะเรามีทัวร์ต่างชาติเข้ามาเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
ค่ะ
ภาษาเริ่มมีการพัฒนาพนักงานในบางส่วนที่ว่าโอเคคุณต้องพูดภาษาอังกฤษได้อย่างน้อยเป็นภาษาที่สอง
ค่ะ
อ่า
นะครับผมก็มีการปรับปรุงพวกนี้เพิ่มขึ้น
ค่ะในส่วนของเครื่องเล่นนี้คือเดี๋ยวนี้เนี่ยการบริโภคของคนเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดมาสวนสยามที่ฉันสังเกตตั้งแต่วันนี้มานะ
ทำไมคะ
วัยรุ่นเยอะ
ครับ
จากที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีแค่ครอบครัว
อาน้องๆเด็กๆก็มีมาประถมศึกษาดูแล้วคะเนี่ย
ของเรามีค่ายลูกเสือด้วย
อ๋อค่ายลูกเสือด้วย
ค่ะ
ครับค่ายลูกเสือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราไม่ทิ้งเลยเพราะว่าเรา
อ่า
ค่ะ
ต้องการให้ไป น้องๆที่ยังเรียนอยู่นะครับต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ตามแต่เนี่ยมีโอกาสได้เข้าใช้บริการสวนสนุกในราคาพิเศษ นะครับก็มีเรามีค่ายลูกเสือด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการ มีกิจกรรมของลูกเสือด้วยนะครับแล้วก็มาเที่ยวสวนสยามด้วยในตัว
ค่ะ
นะครับ
ค่ายลูกเสือนี่มีมานานหรือยังคะตอน
ตั้งแต่เปิดเลยครับผม
ตั้งแต่เปิดเลยแล้วก็ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้
ครับ ยังอยู่วันนี้ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่นอกจากสวนสนุกที่ให้ความเพลิดเพลินแล้วเนี่ย
ครับ
ยังมีเรื่องของกิจกรรมลูกเสือฝึกทักษะต่างๆด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะทีนี้ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวสวนสยาม
ครับ
ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่าคนไทยกับต่างชาติเดี๋ยวนี้สัดส่วนเป็นยังไงคะ
ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยคนไทย 95%
อืม
อืม
ปัจจุบันนี้กลายเป็นสัดส่วนมาเป็น 60-40 นะครับต่างชาติเป็น
60-40
40% เพิ่มขึ้นมา
ค่ะ
อา
นะครับ
คิดว่าอะไรมันเลยทำให้ตัว marketing นี่มันเปลี่ยนไปอะคะ
อา
ก็จริงๆแล้ว ต้องคุยต้องมองว่าเมื่อก่อนในโอเปอเรเตอร์ที่ทัวร์ที่มาสวนสยามไม่อยากจะเอาทัวร์มาลงสวนสยามเนี่ยเพราะหนึ่งใช้เวลาสวนสยามอยู่ทั้งวัน
ค่ะ
อืม
มาเข้าสวนน้ำทีเนี่ย เล่นน้ำเนี่ยมันใช้เวลาทั้งวันยิ่งผู้หญิงผมยาวกว่าจะแต่งตัวอะไรเสร็จคือบอกเสียเวลาเขาปกติไปที่อื่นเนี่ยเขาคุมเวลา2
ค่ะ
ชั่วโมงแล้วเขาก็ ไปที่อื่นต่อได้อยู่สวนสยามนี่แบบคุณต้องอยู่
ค่ะ
กันทั้งวันใช่ครับใช่คราวนี้พอเรามีเครื่องเล่นตรงนี้ปุ๊บเขาก็เปลี่ยนว่าโอเคงั้นสวนน้ำยังไม่ต้องเข้านะบางกลุ่มที่เล่นคุณก็มาเล่นสวนเครื่องเล่น
มันมีหลายกิจกรรมอะนะคะที่นี่ อ๋อ
ค่ะ
เจาะจงไปแล้วก็นับเวลากลับได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับเคยทำให้ทัวร์โอเปอเรเตอร์มีความยินดีที่จะแวะเข้ามาสวนสยามมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะที่เรามานั่งพูดคุยนะคะกับผู้บริหารของสยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพสำหรับนะคะก้าวต่อไปค่ะของสวนสยามจะเป็นยังไงนะคะแหมวันนี้นะคะเวลาน้อยเหลือเกินนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้นะคะเรา3คนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่นะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีปัญหาคือเราไม่เคยหลบเลี่ยงปัญหาเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่เราก็
ค่ะ
อาศัยคือว่ารักษาชื่อเสียงโดยการที่โอเคเราผิดก็ยอมรับผิด
ค่ะ
นะครับไม่มีการปิดขาวไม่มีอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับผม
ค่ะ